วันนี้เดินมาวัดบรมครับ เป็นวันพระพอดีแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ที่เรียกว่าลงพระท่านลงปฏิโมกข์นะครับ
หรือวันธรรมสวนะ
ภายในพระอุโบสถ วันนี้จังหวะพระอุโบสถเปิดเดี๋ยวลองไปชมกันครับ
แต่ตอนนี้ต้องยืนรอนอกรั้วโบสถ์ก่อนนะครับ เพราะว่าพระท่านกำลังสวดปฏิโมกข์และ พระทั้งวัดก็ต้องลงปฏิโมกข์ภายในพระอุโบสถในวันพระ วันพระหรือวันธรรมสวนะหรือวันอุโบสถ หมายถึงวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพุทธศาสนา หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม ธรรมสวนะจึงหมายถึงการฟังธรรม โดยในวันพระเป็นวันที่มีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละสี่วันได้แก่วันขึ้นแปดค่ำวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือวันเพ็ญวันแรมแปดค่ำวันแรมสิบห้าค่ำและหากเดือนใดเป็นเดือนขาดถือเอาวันแรมสิบสี่ค่ำเป็นต้นตอนนี้พระสงฆ์ท่านก็สวดปฏิโมกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังเดินออกจากโบสถ์ อีกไม่นานท่านก็จะขึ้นศาลาเพื่อไปทำวัดเย็นก็จะใช้จังหวะนี้นะครับ แนะนำสถานที่และก็พระอุโบสถวัดบรมนิวาสราชวรวิหารซึ่งเป็นพระอารามที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขณะยังทรงผนวดเป็นสมณะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเพื่อให้เป็นวัดของคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตฝ่ายอรัญญวาสี คู่กับวัดบวรนิเวศวิหารซึ่งเป็นวัดของคณะสงฆ์ธรรมยุตฝ่ายคามวาสีนับตั้งแต่สถาปนาพระอารามวัดบรมนิวาสราชวรวิหารได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันพระประธานภายในพระอุโบสถมีนามว่าพระทศพลญาณ เป็นพระพุทธรูปลงรักปิดทองปางมารวิชัยสมัยสุโขทัยประทับขัดสมาธิราบบนฐานบัวคว่ำบัวหงายเหนือฐานสิงห์ด้านข้างมีรูปเทวดาเชิญฉัตรประกอบสองข้างด้านหน้ามีพระพุทธสาวกสององค์ยืนประนมกร เหนือพระทศพลญาณเป็นเศวตฉัตรเจ็ดชั้นและหากมองไปที่จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถนั่นเป็นฝีมือของขรัวอินโคงผู้ เขียนจิตรกรรมภายในพระอุโบสถแห่งนี้เกือบทั้งหมดโดยเขียนเป็นภาพจิตรกรรมตามแบบอย่างศิลปะตะวันตก ใช้หลักทัศนียวิทยา ให้เห็นระยะใกล้ไกลแบบสามมิติ มีการให้แสงเงาและความลึกทำให้การมองภาพมีลักษณะเหมือนจริงมากขึ้น ซึ่งก็สวยงามสมกับที่เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกาย ตั้งอยู่ริมคลองมหานาค แขวงรองเมืองเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร จากภายในพระอุโบสถเดินออกมาด้านนอกก็จะเห็นเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในรูปแบบศิลปกรรมไทยประเพณี มีการประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ส่วนลวดลายที่หน้าบันเป็นปูนปั้นปิดทองประดับกระจกลายดอกและใบ ตรงกลางทำเป็นรูปมาลัยล้อมตราพระมหาพิชัยมงกุฎพระบรมราชสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงสถาปนาพระอารามและพระรัศมีอันเป็นตราประจำวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร และหากเดินทักษิณาบนพระอุโบสถ เราจะพบกับพระเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถเป็นเจดีย์ทรงระฆังบนฐานสี่เหลี่ยมมีบันไดด้านข้างขึ้นสู่ลานรอบพระเจดีย์ภายในพระเจดีย์ประดิษฐานพระเจดีย์จำลองหล่อโลหะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีประตูทางเข้าตรงข้ามกับประตูหลังพระอุโบสถส่วนด้านข้างและด้านหลังของพระเจดีย์ล้อมรอบด้วยระเบียงคดมีงานปูนปั้นรูปพระอสีติมหาสาวกจำนวนแปดสิบองค์ยืนพนมมือเรียงแถวประทักษิณภายใต้ฉัตรสามชั้นก่อนที่จะเดินออกจากพระอุโบสถก็สำรวมกายวาจาใจขึ้นไปเจริญพุทธมนต์บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและ ถวายพรพระกราบพระทศพลญาณอีกสักครั้งเมื่อเดินออกมาจากพระอุโบสถก็มุ่งหน้าออกประตูทางด้านหน้าวัดที่ติดริมคลองแสนแสบซึ่งมีศาลาท่าน้ำและต้นโพสำหรับศาลาท่าน้ำได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่บนฐานของศาลาหลังเดิมเป็นศาลาโถงตรีมุขแบบสถาปัตยกรรมไทยประเพณีโครงสร้างไม้ตะเคียนทองทั้งหลังทำสีย้อมไม้เพื่อให้กลมกลืนกับเขตพุทธวาสประกอบไปด้วยช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ด้วยไม้ประดับกระจกหน้าบันรงรักดำปิดทองฉรุรายและลานต้นโพหน้าพระอุโบสถแห่งนี้ยังได้ประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนาในวันสำคัญสำคัญในหลายวาระตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันจากลานต้นโพเดินเข้ามาประตูทางด้านรั้วระหว่างพระอุโบสถและหอเขียวเพื่อจะเดินไปศาลาอุรุพงศ์ซึ่งศาลาอุรุพงศ์เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมการทำวัดเช้าเย็นของพระภิกษุสงฆ์และสามเณรทุกวันรวมไปถึงอุบาสกอุบาสิกาก็สามารถขึ้นมา ทำวัดเช้าเย็นพร้อมกับคณะสงฆ์และสามเณรได้ณศาลาอุรุพงษ์แห่งนี้ภายในศาลาอุรุพงษ์หรือศาลาการประเรียนแห่งนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาแรงลงรักปิดทองนามว่าพระพิชิตมารมัธยมพุทธกาลนอกจากนี้ยังมีรูปหล่อขนาดเท่าองค์จริงของอดีตเจ้าอาวาสสองรูปคือ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทและ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส ไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาสำหรับพระพิชิตมารมัธยมพุทธกาลเดิมนั้นเป็นพระประธานที่ชำรุดในโบสถ์เก่าวัดอรัญญิกจังหวัดราชบุรีพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทเมื่อครั้งยังเป็น พระยานรักขิตได้อัญเชิญมาบูรณะลงรักปิดทอง งดงามและถวายนามพระพิชิตมารมัธยมพุทธกาล เดินทางเข้าวัดในวันพระใหญ่ได้เจริญพุทธมนต์ในวันธรรมสวนะด้วยบุญกุศลที่ดำเนินด้วยกายวาจาใจถึงพร้อมก็จงอนุโมทนาบุญร่วมกันเถิดอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทนามิ
สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร